รางวัล บริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี Best Public Company of the Year เป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ที่มีผลประกอบการรวมยอดเยี่ยมในรอบปี และยอดเยี่ยมในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรม
รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย Best Public Company of the Year Set และรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปีกลุ่มทรัพยากร Best Public Company Resources Industry ได้แก่ บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
ถือว่าปีนี้บ้านปูก็ดีใจนะคะที่ได้รับรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี ก็อยากจะมอบความภาคภูมิใจนี้นะคะให้กับกรรมการผู้บริหารและพนักงานของบ้านปูทุกคน และก็รวมทั้งผู้มีส่วนได้เสียของบ้านปูทุกคนเลยค่ะ ในส่วนที่บ้านปูได้รับรางวัลเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องของผลประกอบการที่ดีขึ้น แล้วก็ในส่วนของบ้านปูเองเนี่ยเรามีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านธุรกิจของเราไปสู่ธุรกิจที่เป็นพลังงานสะอาด เพื่อที่เราจะได้เป็นบริษัทพลังงานครบวงจรระดับนานาชาติอะค่ะ เรื่องของความท้าทายสำหรับบ้านปูเองเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องสังคม แล้วก็เรื่องธรรมาภิบาล อันนี้ก็คือ อี เอส จี ที่เป็นเทรนด์ของโลกปัจจุบันนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยบ้านปูก็ใช้ อี เอส จี เนี่ยนำในการที่จะพาเราไปสู่แผน Greener Smarter ที่เป็นแผนกลยุทธ์หลักของบ้านปู แล้วก็ส่วนนี้ค่ะคิดว่าเป็นส่วนที่ทำให้บ้านปูของเราเนี่ยมีความแตกต่าง ทำให้เราได้เป็นบริษัทที่มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นพลังที่นำให้ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หรือว่า power for the better living for all ค่ะ ในครึ่งปีหลังของปีนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกปีหนึ่งที่เรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆเนี่ยคงจะมีความผันผวนมากขึ้น เราก็ยังจะเน้นในเรื่องของการรักษาความสัมพันธ์กับ ลูกค้า ผู้มีส่วนได้เสียทุกๆรายนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องการบริหารความเสี่ยง เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไม่ว่าจะภาวะดอกเบี้ย ภาวะเงินเฟ้อ หรือว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอย ตรงนี้บ้านปูก็จะให้ความสำคัญเรื่องการบริหารความเสี่ยงทางการเงินด้วยนะคะ ก็ถือว่าเรายังเติบโตต่อไปอย่างมั่นคง และก็ยังมุ่งเน้นการสร้างพลังงานที่ยั่งยืนให้กับทุกคนใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับบ้านปูทั้งหมดค่ะ